สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาชมความคืบหน้าของอีกหนึ่งโครงการตึกสูงในย่านประตูน้ำที่ล่าสุดเพิ่งจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นภายในไซต์ก่อสร้างด้วย และโครงการนี้ก็คือ The Platinum Square ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างอาคาร Mixed Use ขนาดใหญ่ของกลุ่ม Platinum ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมแยกประตูน้ำ จุดตัดถนนเพชรบุรีกับถนนราชปรารภตรงข้ามกับศูนย์การค้า Platinum Fashion Mall นั่นเองนะครับ ที่ดินที่จะพัฒนาโครงการซึ่งมีขนาดประมาณ เจ็ด ไร่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นที่ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งในอดีตเคยเป็นตลาดเฉลิมลาภตลาดและกลุ่มตึกแถวขนาดใหญ่หลายร้อยคูหา ที่ถูกรื้อถอนลงทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กว่าจะรื้อถอนลงได้ก็มีประเด็นให้ต้องล่าช้ากันมานานหลายปีเลยทีเดียวครับ โดยตามแบบที่ได้เปิดเผยออกมาล่าสุด ตัวโครงการเขาก็ออกแบบเป็นอาคารศูนย์การค้าและโรงแรมขนาดใหญ่ มีความสูง สามสิบแปด ชั้น ดีไซน์ตามที่เห็นอยู่ในภาพนี้เลย ซึ่งจากบริเวณด้านหน้าและด้านข้างก็จะมีทางเดินสกายวอล์กเชื่อมต่อกับห้างแพลทินัมเดิม แล้วก็ขนานไปตามแนวถนนราชปรารภด้วยนะครับ นับตั้งแต่ที่ทางโครงการเขาได้รื้อตึกแถวเดิมและเคลียร์พื้นที่ไว้ หลังจากนั้นที่ดินผืนนี้ก็ถูกปล่อยให้อยู่ในสภาพรกร้างมานานอีกหลายปี จนกระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เขาก็ได้กลับมาเคลียร์ให้โล่งอีกครั้ง ตามมาด้วยภาพล่าสุดณขณะนี้ ซึ่งก็ได้มีการนำเครื่องจักรก่อสร้างเข้าพื้นที่กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ แม้ว่าทางโครงการเขาจะยังไม่มีการเปิดเผยกำหนดเวลาแล้วเสร็จ รวมทั้งรายละเอียดอื่นๆ เช่นแบรนด์โรงแรมและจำนวนห้องออกมา แต่เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาก่อสร้างอีกประมาณ สามถึงสี่ ปีกว่าจะเสร็จเรียบร้อย หมายความว่าตัวโครงการ The Platinum Square แห่งนี้ก็น่าจะเปิดให้บริการในช่วงเวลาใกล้เคียงกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่จะผ่านใต้ดินตรงหัวมุมด้านหน้าโครงการแห่งนี้เลยด้วยนั่นเอง ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นบรรยากาศรอบแยกประตูน้ำแถวนี้ก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปอีกมากมายจนจำภาพเดิมกันแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ